เคยคิดไหม 15 วินาทีของคุณอาจจะเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็ได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเทรด 15 วินาทีที่สามารถทำกำไรให้คุณได้อย่างพอใจแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันดีกว่าว่ามันยากง่ายยังไง ใช้แท่งเทียน 5 วิแต่เทรด 15 วิ ปิดงานไวไม่ต้องรอ เราเทรด 5 วินะฮะ เวลามันวิ่งขึ้นไปชนอย่างเงี้ย แล้วมันกลับตัวไม่ได้ มี confirm ลงมา 1 แท่งอย่างนี้นะครับ เราจะหาจังหวะแท่งต่อมานะครับ ย่อขึ้นแล้วเราก็กดลงนะครับโอ้โห สวยๆสวยๆเหลือ5วิครับ5วิตอนนี้กราฟค่อนข้างสวยแล้วนะครับ มีโอกาส win ครับ 3 2กราบสวัสดีนักเที่ยวสายเทรดทุกท่าน วันนี้ผมมีเทคนิคการเทรดดีๆสำหรับกราฟปิดงานอย่างไว 15 วิ โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องรอนานเลย วันนี้ผมจะใช้วิธีการเทรดกราฟ bridge ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเทรด เพราะมันเร็วมากเหลือเกิน แต่วันนี้จะใช้วิธีที่จะบอกว่ากราฟ bridge ที่มันเร็วอย่างนั้นไม่ต้องกลัวเลย ใช้แท่งเทียน 5 วินาทีเทรดเพียงแค่ 15 วินาทีรู้เรื่อง เราจะชนะกราฟได้อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทรงไหนเข้าแบบไหน แล้วเราจะเก็บกำไรกันได้ยังไงนะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้เพื่อเปิดบัญชี 8xtrade และยังได้รับเงินทดลอง 10,000 เหรียญเพื่อนำไปเทรดกับกราฟ bridge ปิดงาน 15 วินาทีในวันนี้กันได้เลยนะครับข่าวดีข่าวดีตอนนี้เรามีกลุ่มเรียนฟรีมีคลาสพื้นฐานสอนแต่เริ่มต้นจนเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลยสอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์และมีไลฟ์สดนำเทรดกันด้วยนะหากใครสนใจสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยและทักแอดมินขอเข้ากลุ่มเรียนฟรีแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในกลุ่มไปทำกำไรด้วยกันได้เลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆสมัครโบรก 8xtrade ลิงก์ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้ว เราเปิดหน้าจอของเว็บมานะฮะ เราจะเห็นเป็นกราฟแบบนี้นะครับ นี่เส้นๆแบบนี้เลยนะฮะ แต่เราจะไม่ได้ใช้กราฟอย่างนี้นะ ให้เรามาปรับตรงนี้ก่อน เป็นประเภทกราฟนี้นะ เปลี่ยนเป็นแท่งเทียนนะครับ เราจะใช้แท่งเทียนแบบนี้ในการเทรดนะ แต่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเปิดมาตอนแรกเนี่ย มันจะเป็นดิจิตอลอย่างนี้นะ อาจจะเป็นดิจิตอลนี้ก็ได้นะครับ แต่ให้เรามาเลือกเป็นกราฟ bridge โดยมาที่ตรงนี้ครับ กดเปิดตรงนี้บวกนะ และมาที่ bridge ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วก็เลือกตัวไหนก็ได้ อย่างนี้ EUR USD นะครับ เป็น OTC เราก็จะเปิดออกมา มันจะเขียนว่า bridge ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆที่เปิดอยู่แล้วก็มากดที่ตรงนี้นะแล้วก็เลือกเป็น bridge นั่นเอง เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วนะครับ เราก็เซตเป็นแท่งเทียนอย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับ และตรงนี้นะเราจะปรับเป็น 5 วิอยู่แล้วนะครับ เพราะเราจะเทรดแบบแท่งเทียน 5 วินาทีอย่างนี้ การหมดอายุนะครับ เราจะปรับเป็น 15 วิตรงนี้นะครับ เพราะเราจะเทรด 3 แท่งเพื่อให้มันปิดงานนะครับ เราจะไม่เทรดแท่งเดียว เพราะบางทีมันสวิงเกินไปแล้วอาจจะทำให้กลับตัวมาชนะไม่ทันนะฮะจำนวนเงินก็ใส่ที่ตามสะดวกเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ 30 บาทนะฮะสำหรับเครื่องมือในวันนี้นะผมจะใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวแรกครับมาตรงนี้นะฮะ ตัวชี้วัด เสร็จแล้วไปที่ยอดนิยมลงมาข้างล่างหน่อยนะครับ ตรงนี้ Bollinger Band นะฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ เราจะใช้ค่าเริ่มต้นเลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรเลยนะ กดเลือกใช้ครับ เราจะได้ 3 เส้นมาแล้วนะ เส้น Bollinger Band เนี่ยจะเป็นลักษณะของ 3 เส้นนี้ ซึ่งบ่งบอกว่าเส้นข้างบนเนี่ยเปรียบเสมือนแนวต้านนะครับ เส้นข้างล่างเปรียบเสมือนแนวรับ หากกราฟวิ่งลงมาชนเส้นล่างเนี่ยมันจะทำการเด้งขึ้นไปนะครับ คือชนแนวรับนั่นเองแล้วก็เด้งขึ้นนะ พอมันวิ่งผ่านตรงกลาง เส้นตรงกลางแล้วมันไม่ผ่านเนี่ย มันก็จะเด้งลงมาชนที่แนวรับใหม่แล้วก็เด้งขึ้น ซึ่งมันก็เป็นเทรนขาลงนั่นเองนะฮะ กราฟที่อยู่ใต้เส้นตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นเทรนขาลงนะ ถ้ากราฟอยู่บนเส้นตรงนี้นะจะเป็นกราฟขาขึ้นนะครับอย่างเช่นตรงนี้นะ มันก็ทำท่าขึ้นไปเรื่อยๆครับ ถึงแม้มันจะทะลุมาก็ตาม แต่มันก็ยังกลับตัวขึ้นไปอยู่ด้านบนได้นะครับ ก็จะเป็นขาขึ้นนะ การเทรดส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเราเห็นว่าเทรนมันเป็นขาลงแบบนี้ เราก็จะเทรดลงกันนะ โดยเราจะดูจังหวะนะครับ เราเทรด 5 วินะฮะ เวลามันวิ่งขึ้นไปชนอย่างเงี้ยแล้วมันกลับตัวไม่ได้ มี confirm ลงมา 1 แท่งอย่างนี้นะครับ เราจะหาจังหวะแท่งต่อมานะครับ ย่อขึ้นแล้วเราก็กดลงนะครับ เพราะว่าเทรนเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนว่ายังไงเนี่ยมันชนแล้วมันเด้งลง confirm นะมีโอกาสที่จะไหลต่อเป็นขาลงนะครับ เราก็จะหาจังหวะเข้าในแท่งนี้ โดยเรามั่นใจได้ยังไงครับ เรามั่นใจตรงที่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็น PA นะครับ เป็นกลืนกินนะครับตัวแท่งแดงเนี่ยกลืนกินแท่งเขียวนะครับ มีความใหญ่แล้วก็ลงมาปิดราคาแบบหนาๆอย่างนี้เลยนะฮะทำให้แท่งนี้ค่อนข้างชัวร์ว่าจะมีโอกาสลง แต่เราก็ต้องรอราคาดีนิดนึงให้มันย่อก่อนแล้วกดนะครับ ซึ่งถ้าใครได้ราคาไม่ดีอาจจะต้องทบ โดยถ้าเราทบแล้วแท่งนี้เราก็จะชนะนะครับ แท่งนี้ก็เหมือนกันครับ ลักษณะเดียวกันขึ้นมาชน และปิดกลืนกินอย่างนี้นะฮะ แท่งนี้เราก็จะเข้าได้เลย รอย่อก่อนนะฮะ แล้วก็กดลงมาสวยๆเลยครับ ถ้าเราดูลักษณะกราฟขาขึ้นนะครับ ถ้าจะเห็นตรงนี้นะ เราจะเห็นว่ามันกราฟมันลงมาชนเส้นกลางใช่ไหมทำท่าจะขึ้นทำท่าจะขึ้นปุ๊บ มันยังไม่ขึ้นสักทีนะครับ ตรงนี้นะเกิดเป็น PA นะครับ ก็คือเกิดเป็นแท่งเขียวยาวกว่าแท่งแดงทำให้เกิดเป็นลักษณะกลืนกิน เราก็จะรอมันย่อในแท่งต่อไปแล้วกดขึ้นได้เลยนะครับ เวลามันเป็นกราฟขาขึ้นเงี้ยเราก็หาจังหวะมันย่อแล้วกดขึ้นได้เลยนะครับ เพราะว่ากราฟ 5 วินาทีเนี่ยมันเร็ว แล้วก็เราจะปิดงานแค่ 15 วินาทีนะครับ มันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นแน่ๆ เพราะเทรนด์ชัดเจนครับ มันเป็นขาขึ้นแบบนี้เราจะเทรดตามเทรนด์ไม่สวนเทรนด์นะครับ อีกจังหวะหนึ่งนะครับ ถ้ามันเกิดทะลุลงมาอย่างเงี้ยนะฮะ และ confirm ราคาต่ำกว่าตัวเส้นกลางได้เนี่ย แล้วถ้าเทรนใหญ่คือเทรนขาลงนะครับกำลังจะลงเนี่ย เราก็จะเทรดลงตามนะครับ follow ลงไปนั่นเอง นี่คือการเทรดแบบทะลุนั่นเองนะครับ จังหวะนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เกิดการทะลุขึ้นนะ เราก็จะหาจังหวะเทรดในจังหวะแถวนี้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ถ้าได้ราคาย่อดีก็จะชนะไป การดู BB นะครับมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู indicator อีกตัวหนึ่งเพื่อ confirm ในการเทรดตัวหนึ่งนะฮะ มาที่ตัวชี้วัดครับ เดี๋ยวเราไปที่ยอดนิยมนะฮะ ตรงนี้ครับ MACD นะครับ กดเข้าไป แล้วกดค่าเริ่มต้นเลยนะครับ เลือกใช้ครับเราจะได้นะครับตัว MACD นะ วิธีการดู MACD คืออะไรครับ ตัว MACD นะครับ เราจะเห็นว่ามันมีเส้นสีส้มกับเส้นสีน้ำเงินนะครับ ถ้าเส้นสีน้ำเงินอยู่บนเส้นสีส้มเป็นลักษณะกราฟขาขึ้นนะครับ อย่างนี้ ถ้าเกิดการตัดลงมาและเส้นสีน้ำเงินต่ำกว่าเส้นสีส้มจะเป็นลักษณะกราฟขาลงครับโดยถ้าเราเห็นว่ามันตัดลงมานะครับจะเป็นจุด confirm ว่ากราฟเริ่มเป็นขาลงแล้วเราก็จะหาจังหวะเทรดลงในช่วงนี้ได้ตรงนี้ก็จะลงสวยๆเลยนะฮะหากมันยังลงอยู่และยังไม่ทะลุเส้น BB ด้านล่างมากเกินไปเนี่ยเราก็ยังหาจังหวะกดลงได้อยู่นะฮะโดยตรงนี้เราจะเห็นว่าแท่งพวกนี้คือแท่ง histogram นะครับ histogram เนี่ยอยู่ด้านบนเส้นของเส้นแบ่งตรงกลางสีเทานี่เห็นไหมครับ ถ้ามันอยู่บนเส้นนี้นะฮะและเกิดการตัดของเส้นสีฟ้าปุ๊บ histogram จากด้านบนย้ายมาด้านล่างเป็นการ confirm ยืนยันพอสมควรเลยนะครับว่า ทิศทางเป็นขาลงแน่ๆแล้วนะครับเราก็จะเทรดได้อย่างสบายใจเลยนะครับในจังหวะไหนที่มันเกิดเข้าเงื่อนไขแต่ MACD ยังไม่เข้าเงื่อนไขเราก็ยังไม่ต้องรีบนะฮะเพราะว่าอาจจะทำให้มันเกิดความผิดพลาดได้ในการเทรดนะครับในจังหวะที่สวยแบบนี้นะครับนี่ตัดลงมาวิ่งมาสวยๆแล้วก็ตัดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ histogram ก็ย้ายขึ้นไปข้างบนนี้ก็ถือว่าสวยนะก็จะเป็นการเทรดขึ้นได้นะครับ follow ขึ้นไปเลยนะฮะจังหวะเทรดได้เลยครับแท่งเขียวเพียบนะครับยังไงก็ชนะครับแบบนี้และนี่ก็คือวิธีการเทรด bridge กราฟ5วิปิดงานไว15วินาทีนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะเทรดด้วยไม้เริ่มต้นเงินที่ 3,000 บาทนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันวันนี้ผมยังไม่ทบเลยนะเทรดไปเลยนะฮะแล้วถ้าแพ้ก็แพ้จะเริ่มเทรดไม้ใหม่เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับวันนี้ขอเก็บสัก3 win ครับมาครับตอนนี้เราหากราฟกันก่อนนะฮะ ตัว BTC ตัวนี้ก็ยังไม่ตัดนะครับอันนี้ยังไม่น่ากดนะ EJ EJ มีการตัดแล้วนะครับมีการย่อเดี๋ยวผมจะกดขึ้นนะฮะตรงนี้ โอเค กดขึ้นเลยครับตอนนี้แท่งก่อนหน้านะครับเป็นแท่งทิ้งไส้ด้วยนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับโอ้โห สวยๆสวยๆเดี๋ยว5วิครับ5วิตอนนี้กราฟค่อนข้างสวยแล้วนะครับมีโอกาส win ครับ3 2 1 win โอ้โหเรียบร้อย 2,610 บาทนะครับ win อย่างรวดเร็วมากเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะเดี๋ยวเราไปหาไม้ต่อไปลุยกันเลยครับอันนี้เหมือนจะดีนะแต่ว่าเป็นขาลงนะครับอันนี้เป็นขาขึ้นนะครับเดี๋ยวรอย่อนิดนึงครับจัดไปครับ เป็นขาขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็มีการกลืนกินขึ้นมาด้วยนะผมว่ามีโอกาสขึ้นสูงนะครับโอ้โหสวยงามครับไปนะครับ3แท่งเท่านั้นครับ3แท่งเท่านั้นเหลือแท่งสุดท้ายครับ3 2และ1โอ้โห สวยๆ 2,550 นะครับอย่างไวอ่ะวันเนี้ยเก็บไปแล้ว2ไม้นะครับเดี๋ยวขอไปลุยอีกไม้หนึ่งดูซิว่า3ไม้เรียบร้อยหรือเปล่านะฮะมาหากันต่อนะตอนนี้ตระกูล J เหมือนจะไหลดีนะไหลดีอันนี้ใช้ได้ไหมเปลี่ยนอันนี้ซิEJ นะครับเริ่มทะลุลงมาข้างล่างนะครับหาจังหวะกดลงนะจะเริ่มตัดด้วยนะครับจัดไปครับตรงนี้ ค่อนข้างสวยโอ้โหลงแรงเลยนะฮะเพราะว่าตัว histogram ย้ายมาด้านล่างแล้วเกิดการตัดของเส้น MACD นะครับสวยงามครับ3 2และ1โอ้โห สวยๆนะครับ2610เก็บมาเรียบร้อยวันนี้เรียบร้อยครับ3ไม้วันนี้เก็บสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปสรุปงานกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้กำไรมาเท่าไหร่นะครับวันนี้ไม่ต้องทบไม้หรือว่าอะไรเลยนะวันนี้3ไม้รวดๆถ้าเรารอเป็นนะรับรองออกมาสวยอย่างนี้แน่นอนครับ มาสรุปงานกันดีกว่าครับ วันนี้เทรดไป 3 ไม้ไม่ได้ทบเงินหรือว่าไม่ได้แก้ไม้อะไรเลยนะฮะ เราเก็บกำไรไปได้นะครับ 3 ไม้อยู่ที่ 7,770 บาทนะ โอ้โห เลขโคตรสวยเลยทีเดียวนะฮะ วันนี้เทคนิคไม่ยากเลยนะครับ รอมันตัดแล้วก็ไหลไปตามเทรนครับ แล้วเทรดตามเทรนใหญ่นะครับ ยังไงก็ได้เปรียบครับ กราฟ bid ค่อนข้างที่จะสวิงแรงก็จริงนะฮะแต่ถ้าเรามีเทคนิคการเข้าที่ดี เราก็สามารถเก็บกำไรได้นะครับ โดยที่เรามีระยะเวลาการหมดอายุถึง 15 วินะครับทำให้มีโอกาสที่จะกลับไปตามเทรนด์ที่มันต้องการได้เช่นเดียวกันครับ และสำหรับใครนะครับที่ดูและยังไม่เข้าใจอยากเข้ามาศึกษาเรียนรู้เป็นมือใหม่นะครับไม่ต้องกังวลครับ ถ้าไม่เข้าใจไม่แปลกเลยครับ เพราะถ้าคุณเป็นมือใหม่และอยากเรียนรู้เริ่มต้นศึกษา เรามีการเรียนการสอนแบบฟรีๆเลย มีคลาสเทคนิคลับที่สอนตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเพื่อนๆเทรดกันเป็นเลย สอนโดยโค้ชมืออาชีพตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ และยังมีไลฟ์สดนำเทรดทำกำไรกันอีกด้วยนะ หากคุณสนใจสแกน QR Code กลางหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ และเดี๋ยวทักแอดมินว่าขอเข้ากลุ่มเทคนิคลับ และเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ อย่าลืมนะได้สัญญาณเทรด 1 นาทีด้วยแจ่มแจ๋วไปเลย เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะและกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะหากมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรพิมพ์สอบถามกันได้เลยนะครับในคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you.